ปากเหม็นชิบหายอะไรเหี้ยเหม็นชิบหายมึงล้างหน้าแปรงฟันไปกินปากหรือกินส้วมเนี่ยสัตว์
Hello, motherfucker.
ไอ้นั่น
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
Fucking
We'll use the power of friendship.
什么事？ Hello.
Assemble.
เฮ้ยเชี่ย
Put my cat on the mic.
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ Yeah, boy.
It's floating.
It's a floater.
คุย
ข้าขุนศึกลิโป้
Run like a mango on a fork. เฮ้ยช่วยกูด้วยทิกเกอร์ทิกเกอร์โยก
จะรออะไรกันล่ะ
ไอ้ตัว
เฮ้ยช่วยกูด้วย
An enemy has been defeated. Double kill.
เต็มไอเต็มพี่ไอเต็มไอเต็มไอเต็ม
วางไม่วางละกูเอามึงแน่
คุย
ซาลาเปาแฮปปี้มาซิง
いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。こんにちは、皆さん。
あの気持ちですかあなた気持ち
Emotional damage.
ตัวเหี้ยน่ะมันเล่นท่ายากกูมันจะผ่านได้ไงจะไปผ่านได้ไงไรควาย
Silence.
เก๋าเหรอ ฮะ ฮะเก๋าเหรอ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ข้าจะจัดการพวกเจ้าให้หมดทุกคนเลย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผม
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาละพักพวกไปต่อเราจะบุกอัดฆ่าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุ
ถือว่าเป็นทหารแล้วเก๋าเหรอฮะ เอาหินกูขึ้นมา
ใต้ใต้พ่อมึงดิ
ตายหาไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยไอ้เหี้ย
อารยาผมคิดถึงคุณตั้งแต่วันที่คุณ
มันเป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
Enemy has been defeated.
มึงเป็นใคร
I should kick your
มึงมาทำอะไร
Enemy has been defeated. Victory!
More trouble.
Eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up. Reese's Puffs, Reese's Puffs. Eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up.